คนป่วยไปอยู่ไกลเมียจากมือสองมือก็เศร้าดอก <laughs> โนวินเนาะ คนป่วย สังเกตดูคนที่มาทำงานในวัดพอป่วยปั๊บกลับบ้าน เออแสดงว่ากลับไปบ้านแล้วใกล้ กำลังใจแล้วมัน <laughs> โรคมันหาย <laughs> ให้รักษาที่สกลก็ไม่เอานะ เอาให้ไปนั่นแหละไปบ้าน <laughs> เรารู้แล้วโรคทางกาย ทำใจเลยฝึกใจเรานี่แหละ โหดูคนเราเนี่ยนะ จะรับมือกับเรื่องราวทั้งหลายเนี่ยที่มันประเดประดังเข้ามาเนี่ย จิตมันต้องมีกำลังมันต้องมีความเข้มแข็งนะ มันต้องฝึกทุกด้านนะทุกอย่างเลยนะเอาทุกอย่างมาเป็นเครื่องมือฝึกนะ ไม่ใช่อะไรมาจะอ่อนแอ เรียกร้องความเห็นใจเอาแย่แล้ว ตายแล้วเนี่ยอย่างนี้มันอ่อนแอนี่ เป็นนู่นเป็นนี่แล้วมีแต่อยากจะเรียกร้องความเห็นใจ นี่ความอ่อนแอ มันต้องปลุกจิตตัวเองสิยกจิตตัวเองขึ้นมา มีใครบ้างเกิดมาแล้วไม่ตาย มีใครบ้างเกิดมาแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ แล้วเราเป็นใครมาจากไหนแล้วจะไปทุกข์ไปทำไม ทุกข์ใจ ร่างกายมันก็ไม่ได้ดีขึ้นยิ่งหนักกว่าเก่าซ้ำ เอาให้มันป่วยแต่ร่างกายใจต้องไม่ป่วย แบบนี้มันก็เข้มแข็งสิอย่างพระพุทธเจ้านี่ท่านเป็นแบบนี้นะ ท่านป่วยนี่ออกมาเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายถึงร่างกายเราจะป่วยจะไข้แต่จิตของเราไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ด้วยถึงร่างกายเราจะออดออดแอดแอดแต่จิตเราไม่ได้ออดออดแอดแอดด้วย ดูสิประกาศให้เห็นเลยเนี่ยจิตเป็นอิสระเลยจากร่างกาย นี่คนเข้มแข็งมันต้องอย่างนี้มันก็เป็นความจริงด้วย จะไปอ่อนแอเอ้ยเอ้ยมันไม่ได้ เรื่องคนนั้นคนนี้เกิดขึ้นมาเอ้าคนนั้นเป็นนั่นคนนี้เป็นนี่อันนั้นอันนี้ เอาก็โลกนี่แหละโลกใบนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน เขาทำกรรมมายังไงมันก็ทำไปเราควรเกี่ยวข้องไงนี่สำคัญตรงนี้นะเราควรเกี่ยวข้องกับเขายังไงเกี่ยวข้องไปแต่ใจเราต้องไม่เป็นทุกข์ ทุกข์ก็โง่ทันทีเลยนะ ก็รู้อยู่แล้วความจริงเขาก็มาตามกรรมของเขาไปตามกรรมของเขาสร้างกรรมมาแล้วเนี่ย หนีไม่พ้นหรอกไอ้กรรมในอดีตนั่นแหละที่มันครอบงำเราอยู่ เพราะฉะนั้นกรรมในปัจจุบันนี้ต้องมาปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าหาทางออก เท่านั้นทางออกมันมีอยู่ มัวแต่อะไรมาก็จะทำอ่อนแออ้อยส้อยอ้อยอิงทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เมื่อมันโง่ถ้าธรรมะมันพูดเลยว่าทุเรศทุเรศคือทุเรศยังไงมันโอ้โหมันไม่จะว่ายังไงมันไม่มันไม่เข้าท่ามันไม่ควรจะเป็นทุกข์ ก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นี่มันไม่เข้าท่าแบบนี้นะมันจึงว่ามันใช้คำว่าทุเรศ คือไม่สมควรเป็นทุกข์ก็ไปทุกข์นี่มันทุเรศสมควรจะรู้ก็ไม่รู้นี่มันทุเรศเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะนั้นอย่าทำตัวทุเรศ ยกจิตตัวเองให้มันเข้มแข็งมันสูงขึ้นมาสิ อย่าไปจมอยู่อะไรกับเรื่องราวที่มันไร้สาระอย่างนั้นน่ะมันเป็นความจริงมันเป็นธรรมดา คนไหนที่มันเลวนะนั่นแหละมันสร้างความเลวมามาก ความเลวนี่มันฝังเข้าไปในเนื้อในหนังในกระดูกในจิตใจของเขาเขาเรียกว่ามีธาตุแห่งความเลวร้าย มันยังไม่สามารถที่จะสร้างธาตุที่มันเป็นธรรมะขึ้นมาเนกขัมมะธาตุ จิตมันก็ไม่สนใจไม่ขวนขวาย ไม่มีศรัทธาธาตุไม่มีวิริยะธาตุไม่มีสติธาตุ ไม่มีสมาธิธาตุไม่มีธาตุพวกนี้ มันมีแต่ธาตุเลวๆชั่วๆนั่นแหละกรรมในอดีตของเขาเป็นอย่างนั้น เราจะมาปรารถนาให้เขาดีได้ยังไง โอ้เขาทำมากรรมมาอย่างนั้นได้ขนาดนั้นได้ขนาดไหนก็เรื่องของเขา เราจะไปทุกข์กับเขามันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ควรเกี่ยวข้องไงเกี่ยวข้อง แม้แต่เป็นพระก็เหมือนกันเวลาเขามาหามาขอนู่นขอนี่โอ้ยเขาดูความรู้สึกเขามันอยากได้ดิ้นรนอะไรที่พอจะเอาได้มันเอาหมดอ่ะ อาจารย์สุชาติ เอาโครงการอะไรอ่ะที่เขามาขอไอ้เงินทำเรือนเพาะชำทำน้ำพุทำอะไรของเขาอาจารย์สุชาติไปดูโอ้มันเอาหมดเลยครับอาจารย์ เล็กๆน้อยๆนกตัวหนึ่งมันก็เอาเขียนลงไปหมดเลยสแลนอันหนึ่งก็สัก พันบาทหรือเอาอย่างเก่งก็พันสอง มันใส่พันห้าแต่เราก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนั้นเดี๋ยวนี้แต่เราเคยไปซื้อแปดร้อยพัน เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ขอมาสี่ม้วนมันก็ หกพันละ นี่ว่ามันมันเนี่ยมันเพราะอะไรเพราะมันความอยาก มันอยู่ในจิตเราควรเกี่ยวข้องไงเราควรให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้ เพราะมันเรื่องของเรา เราไปทุกข์กับเขาก็ไม่ได้อย่าไปโอ๊ยทำไมมันเลวทำไมมันชั่วทำไมมันอย่างนี้นะโลกเราทำไมเป็นอย่างนี้ โอ๊ยไปโอดควรมันทำไมก็มึงมาเกิดทำไมเล่า ก็เสือกมาเกิดก็เป็นอย่างนี้แล้ววะ มึงก็ยอมรับซะสิ ทำอย่างนั้นก็ตายเสียจะได้หมดเรื่อง เออเขาแค่สอนให้มันให้มันแรงๆนะมันจะได้เข้าใจมันจะได้ไม่มาโอดควร เอาเมื่อเกิดมาแล้วโชคดีขนาดไหนได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าหาทางออกสิที่นี่ เอาพระเจ้าสอนอะไรล่ะเอาทำความดีความชั่วอย่าไปทำมันทำแล้วมันเดือดร้อน เดี๋ยวสะสมธาตุแห่งความชั่วร้ายความชั่วร้ายก็ฝังลึกเข้าไปในเนื้อในหนังในจิตในใจเนี่ย มันก็คิดหาทางดีไม่ออกมันก็คิดชั่วๆทำชั่วๆอยู่งั้นแหละ หมกมุ่นอยู่กับชั่วๆตายมันก็ไปตกนรกไปอบายภูมิ ขึ้นมามันก็ทำชั่วเรื่อยไปโอ้ยกว่ามันจะได้คิดขึ้นมานะ มันอาจจะบังเอิญหรือโชคดีอะไรได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าปั๊บ มันเข้าไปในจิตในใจมันก็จากนั้นมันก็จะเริ่มอยากจะทำดีกับเขา ทีนี้ไอ้ไอ้พอเริ่มจะทำดีก็ กรรมที่ตัวเองเคยทำเอาไว้อะ วิบากมันให้ผลนะที่นี่ บีบคั้นโน่นนี่ตุ๊กติ๊ก โอ้ยุ่งอุตลุดเลยก็ต้องอดทนละที่นี่ ร่างกายก็ถ้าใครเคยเบียดเบียนสัตว์อื่นมาอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ย มันก็ต้องโรคภัยไข้เจ็บอยู่เงี้ยเคยประหารบานสัตว์อื่นมาชีวิตมันก็สั้น ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะฉะนั้นคนตายเร็วตายช้ามันเรื่องของเขา เพราะมันนี่มันเป็นเรื่องของกรรมเรื่องของความจริงเรื่องของสัจธรรม ใจเรานี่น่ะเห็นไหมเอาความจริงมาสอนจิตให้มันยอมรับความจริง ถ้าไม่ยอมรับความจริงเมื่อไหร่โง่ทันทีเลย โง่มากๆพอกันทีไอ้ความโง่ หาทางให้จิตของตัวเองมันฉลาดขึ้นมานั่นต้องไม่อ่อนแอต้องเข้มแข็ง ก่อนจะตายไปนี่ จะตายไปพร้อมกับความทุกข์เหรอตายพร้อมกับความทรมานเหรอ แล้วจะไปอบายภูมิเหรอยอมเหรอ ทำจิตของเราให้เข้มแข็งเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดานู่น บุญกุศลคุณงามความดีเราทำเอาไว้แล้วนี่ มันพร้อมแล้วนี่ที่จะไปอ่ะ ไปที่ดีๆอ่ะภพภูมิที่ดีมาทำตัวเองให้อ้อยส้อยเอาละที่นี่เวลาจะตายนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นละมันจะไปก่อน กรรมที่มันให้ผลตอนจะตายเนี่ยสำคัญที่สุดลองลงมา อาจินกรรมกรรมที่เราเคยทำบ่อยๆเราทำบุญบ่อยๆทำบุญบ่อยๆถ้าหากว่าเราเนี่ย ทำจิตของเราได้นี่ทีนี้ก็นี่แหละบุญที่เราทำบ่อยๆให้ผล แต่ถ้ารักษาจิตไม่ได้ กรรมที่มันให้ผลในขณะใกล้จะตายตรงนั้นแหละให้ผลทันที ตรงนั้นให้ผลก่อน ต่อมาอาจินกรรมกรรมที่เราทำบ่อยๆทำบุญบ่อยๆอย่างนี้เออหวังได้แล้ว นั่นต้องสำคัญตรงรักษาจิตนะที่นี่ ให้เข้าใจนะเรื่องจิตของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าฝึกให้จิตอ่อนแอบ่อยๆอย่าให้จิตเราเป็นทุกข์บ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องฟังธรรมะฟังคำสอนของพระเจ้าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ทำจิตของเราให้เข้มแข็ง เราเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของเราได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งของเราได้ก็เพราะการฝึกตัวเราเองเท่านั้นด้วย ถ้าไม่ฝึกก็พึ่งไม่ได้อีก ไม่ใช่อยู่ดูดีๆแล้วจะพึ่งตัวเองได้ตนแลเป็นที่พึ่งของตนใครไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ บุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว จักมีที่พึ่งอันหาได้แสนยากก็คือจิตตัวเองที่ฝึกดีแล้ว คือจิตไม่อ่อนแอ มีชีวิตอยู่ก็พยายาม ทำความดี สิ่งไม่ดีไม่อย่าไปทำเพราะทำแล้วมันบั่นทอนจิตเรา ทำให้จิตเราเดือดร้อนเนี่ยแหละทำให้จิตเราอ่อนแอ ทำดีปุ๊บจิตจะเข้มแข็งขึ้นมาโอ้เราได้ทำดีไปทางไหนเขาพูดถึงความดีเราก็ได้ทำเอาไว้แล้ว จิตเรามันก็เข้มแข็งขึ้นมาทีนี้ไอ้จิตมันก็ยังชอบไหลไปกับอารมณ์ต้องเจริญสติฝึกสติสุดท้ายต้องมาฝึกจิต ต้องฝึกจิต เฮ้ยอย่างอื่นมันไร้สาระแล้วยิ่งคนอายุมากๆโอ้ยมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยยังจะไปอยู่กับเรื่องไร้สาระนี่มันมันเหมือนกับไม่มีปัญญาอะไรเลย ต้องทิ้งเลยแล้วปล่อยได้แล้ววางได้แล้วเรื่องแบบนั้น หันมาหาแก่นสารสาระของชีวิตนี่ มาทำให้จิตของเรามีที่พึ่งเหมือนกับว่าต่อไปนี้การเดินทางของชีวิต ต้องดีขึ้นอย่างเดียวเจริญขึ้นอย่างเดียวเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นเครื่องมือฝึกจิตเราให้เข้มแข็ง ให้เจริญก้าวหน้านี่คนจะมีจิตใจเข้มแข็งมันต้องฝึกทุกอย่าง ต้องฝึกทุกอย่าง มาอยู่ที่นี่ก็ฝึกเหมือนกันนะโอ้ยแรกๆปัญหาเยอะนะกุ้มลุมเข้ามา มีปัญหาอะไรมาเนี่ยเราบอกให้ทุกคนภาวนา เรารับมือเอง แล้วเรายังไงรับมือยังไงเราก็ไม่ได้มีอะไรนั่งสมาธิ เข้าไปหาจิต ไม่มีอะไรนอกจากธรรมะ จะพิสูจน์สิว่าธรรมะนี่กับสิ่งที่ไม่เป็นธรรมอ่ะ แล้วมันชนะกันได้ยังไงขอทำสิ่งที่มันถูกต้อง อันไหนไม่ถูกต้องไม่ทำเปิดจิตขึ้นไปมองดูเอาจิตมองดูรอบๆมันรู้เลยอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำอ๋ออันนี้ทำแล้วมีปัญหาแน่ๆอย่าไปทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยทำมันบอก หยุดไม่ไปเกี่ยวข้องกับมัน นี่คือจิตฝึกฝึกฝึกแล้วมันมีที่พึ่ง พึ่งอะไรไม่ได้มองหาอะไรไม่เจอ มีแต่ธรรมในใจตัวเอง ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเปิดเผยประกาศ ให้โลก โลกนี่คือหมายว่าโลกที่ตาเรามองไม่เห็นนั่นแหละ ดูได้เลยนี่แหละนี่แหละธรรมะ จะพิสูจน์แล้ว ถ้าธรรมะมันมีคุณค่าจริง มันประเสริฐจริง มันอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างจริงธรรมะต้องช่วยเราได้ เอาละทีนี้มันก็จะมีอยู่ว่าอะไรควรทำก็ยังมีอีกไม่ใช่ว่าเออทำตรงนี้แล้วทิ้งไม่ทำอะไรเลยมันไม่ได้นะ เราเป็นมนุษย์เนี่ยมันสิ่งที่ควรทำมันมีอยู่อะไรไม่ควรทำมันมีอยู่ เพราะมันไม่ควรทำไม่ทำสิ่งที่ควรทำทำ ต้องบังคับตัวเองด้วย แล้วที่สำคัญก็คือรักษาจิตตัวเองพยายามฝึกจิตตัวเอง ให้จิตมันมีความเข้มแข็ง เอาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องมือฝึกจิตอ่อนแอไม่ได้ปัญหามาเอาเลยนี่แหละมันไม่ใช่ปัญหาเนี่ยเครื่องมือฝึกจิตถ้าเราแก้ปัญหาได้ปุ๊บเปลี่ยนเป็นปัญญาทันทีเลยนะ ความทุกข์เปลี่ยนเป็นความสุขเลยยิ่งทุกข์มากยิ่งสุขมากโอ้โห ไม่ได้มีอะไรเลยนะเนี่ย ปัญญาเราเข้าไม่ถึงเฉยๆเราก็เลยมาคิดปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ เนี่ยมันก็เห็นความโง่ตัวเองอีกโอ้เนี่ยเราเนี่ยมันก็ยังโง่อยู่นะเนี่ยมันยังทุกข์ได้อยู่ ทีนี้ทุกเรื่องเลยทีนี้มันเห็น มันรู้แล้วมันปล่อยได้หมดปล่อยได้หมดปล่อยได้หมด ไม่มีอะไรเป็นทุกข์ได้อีกต่อไป ไม่ทุกข์อีกต่อไป มันเหลืออย่างเดียวทีนี้เรามีชีวิตอยู่มันยังอยู่ในโลก ก็เกี่ยวข้องไปทีนี้นี่ในโลกเรานี่มันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีสิ่งแวดล้อม มีทั้งดีไม่ดีแล้วทำยังไง ไม่ดีมาก็รู้ว่าไม่ดี ควรเกี่ยวข้องยังไงเนี่ยเขาแค่นั้นนะเขาไม่ดีก็ไม่ดีไปสิแต่เราควรเกี่ยวข้องยังไง เพราะจิตเราไม่มีอะไรแล้วไม่สนใจกรรมเข้ามายังไงก็ไปอย่างนั้นแหละ เราไปแก้เขาไม่ได้แต่เราควรเกี่ยวข้องกับเขายังไง ก็ว่าไปตามนั้น ตายแล้วก็แล้วไป นี่คือชีวิตแล้วพระเจ้าก็บอกเอาไว้เรียบร้อยเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในชมพูทวีปนี้หมายความในโลกเหล่านี้ สถานที่นี่พูดถึงสถานที่ก่อนสถานที่ที่น่าลื่นลมน่าอยู่น่าอาศัย อยู่อาศัยได้มีน้อย สถานที่ที่มันอยู่อาศัยไม่ได้ขู่ขู่ขาขาเป็นอันตรายมีมาก ฉันใด คนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นคนดีก็มีน้อย คนไม่ดีมีมากดูสิให้ยอมรับได้เลยถ้าเรายังบนโลกใบนี้อย่าไปบอกว่าเมื่อไหร่คนจะดีเมื่อไหร่คนมันจะสงบมันจะเรียบร้อย มันไม่มีทางหรอกเพราะมันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยจิตมันเป็นอยู่แล้วเนี่ยในธรรมชาติเนี่ย คนดีมีน้อยคนไม่ดีมีมาก แล้วจะให้อย่าคนไม่ดีมันดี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 มันดีไม่ได้ เราก็มารักษาจิตเรา รักษาจิตเรา ยอมรับความจริงว่าเรามาเกิดแล้ว ก็ต้องหาทางไม่มาเกิด นั่นคือทางออก ทีนี้โลกเขาก็จะสอนว่าโอ้ยมันต้องช่วยสังคมอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วช่วยกันยังไงอะทำไมโลกเรามันมันถึงเดือดร้อนอยู่อย่างเงี้ย ทำไมเป็นหาอย่างนี้ก็ช่วยกันแก้มาตั้งหลอดยิ่งแย่กว่าเดิมอีกวิกฤตของโลกมันก็เสื่อมลงไปเสื่อมลงไปเพราะอกุศลมันในจิตมันมากแก้เย้ยวเย้ยวเย้ยวเหรอ กับแก้จิต อย่างน้อยมีคนมาแก้จิตให้เห็นโอ้ยแก้จิตแล้วมันสงบมันเยือกเย็นมันสุขมันสบายเป็นตัวอย่างก็ยังดีกว่า ดีกว่าที่มันจะจมไปด้วยกันหมด เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ต้องพยายามฝึกจิตของเราเอาธรรมะของพระเจ้ามาเป็นเครื่องมือฝึกจิตฝึกใจของเรา อย่าให้จิตของเราอ่อนแอ อย่าให้จิตของเราไหลไปในทางที่จะเป็นทุกข์ เวลามันจะคิดไปทางไปทุกข์หยุดเลยหยุดหยุดได้หยุด อย่าไปอ่อนแอนะอย่าไปอะไรอาวรณ์มันกับไอ้สิ่งทำให้เป็นทุกข์ ยังจำได้ตอนที่ไปบ้านไทยใหม่ๆไปนครปฐมอ่ะมันมีคนหนึ่งเขาถูกรถเฉียวแล้วขาเขาหักสองข้าง ช่วยตัวเองไม่ได้อ่ะ ต้องมีเครื่องมือแล้วเวลาจะเข้าห้องน้ำมันมีคนประคับประคองไปไหนมาไหนมีคนประคับประคอง มันก็คงว่าไม่ได้ดังใจนั่นแหละ เราก็ฉันข้าวเสร็จแล้วแกก็เข้ามาคนเดียวนะกระดึบกระดึบมา นั่งอยู่พอสมควร ท่านอาจารย์เจ้าคะ ความซึมเศร้าเนี่ยเนี่ยแสดงว่าเขาซึมเศร้านั่นเนี่ยจะตัดมันเลยหรือว่าจะดูมันอ่าเขาสามสองคำถาม เราบอกจิตเข้มแข็งตัดเลยนั่นถ้าคนเข้มแข็งต้องตัดเลย ไอ้ซึมเศร้ากับจิตมันไม่ใช่อันเดียวกัน ไอ้ความซึมเศร้ามันจะค่อยๆค่อยๆเข้ามา ใจเราอ่อนแอก็น้อมไปน้อมไปทางซึมเศร้า ซึมเศร้าคือไม่ได้ใจแล้วมันก็เลยทำอาการซึมเศร้าออกมา ไม่ได้ใจอยากให้เป็นอย่างหนึ่งมันเป็นอย่างหนึ่งมันก็จะ ร้องไห้ลำพึงลำพันซึมเศร้าเหงาหงอยเนี่ยมันมาจากไอ้ตัวเนี่ยตัวไม่ได้ใจเนี่ย เขาเรียกตัวโทสะ มันไปทำให้เกิดซึมเศร้า ถ้าเข้มแข็ง ไม่ซึมเศร้าไปกับมัน ตึ๊ดเดียวเท่านั้นแหละหลุดตึ๊ดเลย แต่ถ้าจิตเรายังไม่เข้มแข็งพอตัดยังไม่ได้ดูไปดูไปเดี๋ยวมันจะดับเอง วันที่สองมาเห็นหน้าเขาผ่องใสเลยนะ เมื่อเขารู้วิธีแล้วเนี่ย แล้วพระเจ้าก็บอกด้วยสอนด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตของทุกคนประภัสสรอยู่แล้วหมายว่าในธรรมชาติของจิตทุกคนมันผ่องใสอยู่แล้ว เราดูได้เลยเนี่ยถ้าไม่มีอะไรมากุ้มลุมมันผ่องใสอยู่แล้วจิตเราผ่องใสสงบเยือกเย็นสบาย มันเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสเป็นอาคันตุกะจรเข้ามา มันเศร้าหมองเพราะแขกจรเข้ามา กิเลสเป็นแขกจรเข้ามาเพราะนั่น กิเลสไม่ใช่เรามันเป็นแขก เราอย่าไปทำตามมันมันก็จบแล้ว มันมาดูมันเดี๋ยวมันก็ดับดูมันเดี๋ยวก็ดับเนี่ยคนที่เป็นลูกพุทธเจ้าต้องเป็นอย่างนี้นะ แสดงว่าคนนั้นพอเขาป่วย ถ้าไม่ป่วยก็คงไม่สนใจศึกษาเรื่องจิต พอโดนรถเฉี่ยวปั๊บขาหักไปไหนไม่ได้แล้วก็ ทำยังไงดีอ่ะ มัวแต่ปล่อยไปตามความคิดมันก็ทุกข์สิขาก็หักทำอะไรก็ไม่ได้แถมยังจะมาคิดนึกทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อีกสุดท้ายมันก็บังคับบังคับก็ต้องหาทางมีสติรักษาจิตไว้ไม่ให้มันไปเนี่ยเห็นไหมเราจะไปรอให้มันบังคับอย่างนั้นเหรอก็ฝึกมันเลยไม่ดีกว่าเหรอเรายังพอมีเรี่ยวแรงพอมันฝึกได้ฝึกมันเลย เข้มแข็งขึ้นมาเลยถ้าเข้มแข็งขึ้นมาอารมณ์ไม่ดีมันก็ดับไป เพราะฉะนั้นเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ต้องให้ธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องมือฝึกจิตใจเรา ให้ได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้มันถึงจะคุ้มค่าส่วนใหญ่เรื่องบุญเรื่องอะไรนี่มันก็ทำกันได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นของภายนอกอ่ะ ให้ทำบุญไปมันก็ยังทุกข์อยู่อ่ะ บุญมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอ่ะเออสบายใจตอนได้ทำหรือคิดขึ้นมามันสบายใจบ้างเนี่ยมันก็ยังช่วยได้บ้างแต่เวลามันมีเรื่องหนักๆมามันเอาไม่อยู่ เพราะบุญนี่มันเป็นฝ่ายยังทำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ มันต้องมาปฏิบัติจิตเจริญจิตนี่ เพราะเรื่องทำบุญมีมากมีน้อยทำไปตามกำลังมันไม่เป็นไรอ่ะ เรามีน้อยเราก็ทำตามน้อยไม่มีเรา เราก็เนี่ยบุญมันก็มีได้หลายทางนี่นะโดยเฉพาะพระเจ้าก็สอนนะบุญรวมลงที่สติสติคุมจิตเป็นสมาธิสมาธิแค่สูดดมของหอมเข้าไป อึดใจเดียวเท่านั้นนะบุญมากกว่าให้ทาน คุ้มมากกว่าวิหารทานสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดสร้างวา มากกว่ารักษาศีลอีกแน่ มันเป็นขั้นเป็นลำดับมากกว่าถึงไตรสรณคมมากกว่ารักษาศีลพระเจ้าเปรียบเทียบไว้หมดแล้วเพราะความสำคัญเนี่ยตรงเนี้ยว่ามีสติรักษาจิตจิตเป็นสมาธิ สมาธิแล้วก็แผ่เมตตาเนี่ยบุญก็มาก ยิ่งเห็นอนิจจ เห็นอนิจจสัญญา มันไปเห็นความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง มันจะไปจำนะทีนี้ไอ้ตัวจิตเราแต่ก่อนมันไปจำแต่เห็นอะไรสวยงามก็โอ้สวยงามนี่เหมาะสำหรับเราได้มาแล้วจะเราจะดีดูสวยดีมีความสุขสนุกสนานได้แล้วมันจะมีความสุข นี่สัญญามันผิดเนี่ยสัญญาผิด มันหลงว่าเป็นตัวเราจะทำตัวเราให้มีความสุข คราวนี้เอาจิตมาฝึก มาฝึกต้องเจริญสติจิตเป็นสมาธิพอเป็นสมาธิมันเริ่มเห็นอันนี้เกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับปั๊บนี่อนิจจสัญญา พอเห็นบ่อยๆว่ามันก็อนัตตสัญญาจำได้โอ้ไม่ใช่เรา เออไม่เที่ยงโอ้ไม่ใช่เรานี่สัญญามันจำแล้วมันจะล้างสัญญาผิดๆความเห็นผิดๆออกไปมันเห็นถูกขึ้นมาเบาเลยทีนี้ อะไรมาโอ้เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงไม่เป็นไรอะ เราก็ตายเหมือนกันไม่เที่ยง เนี่ยสบายเลยเบาเลยเนี่ยสัญญามันถูกต้อง แต่สัญญาผิดๆเนี่ยโอ้มันมันมันบีบคั้นจิตใจมันเดือดร้อนรุ่มร้อน เอาสำรวมจิตใจสักหน่อยนะ ตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้าเลยนะ กว่าจะได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าโอ้โหไม่ใช่ของง่ายๆเลยต้องมีบุญมากๆเลยนะ นี่เขาเรียกว่าเนคขมมธาตุมีธาตุดีธาตุที่ออกจาก ไอ้พวกกามพวกอะไรที่มันเราเคยเป็นธาตุมันอะเอาจิตเราออกมากลับเข้ามาอยู่กับภายในเนี้ยก็เรียกเนคขมมะ เนคขมมะสุขมาสุขในเนคขมมะสุขด้วยการออกจากกามเอาจิตเราออกมาออกมาแล้วเข้ามาอยู่กับตัวเราเข้ามาอยู่กับตัวเราเนี่ย นี่ก็เราสุขเนคขมมะสุขพอมาอยู่ในสมาธิสมาธิของเรามีคุณภาพขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาแล้วคราวนี้ก็เห็นความจริงอ่ะ เห็นความจริงคือเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจิตของเราก็ได้คลายออกคลายออกคลายออกนะเนี่ยจิตมันสูงขึ้นอย่างนี้นะ แล้วการฝึกจิตโอ้โหมันต้องฝึกทุกด้านเลยนะมันไม่ไม่ใช่ว่าจะมาเอาแต่เดินโยกมนั่งภาวนานะ ไม่ใช่มาเข้าวัดแล้วจึงมาฝึกนะอยู่กับบ้านกับเรือนเรานี่แหละทำอะไรอยู่นี่แหละฝึกเลย ก็เราไม่อยากมีทุกข์นี่นะ ส่วนใหญ่คนที่ได้ผลเนี่ยมันหมายว่าฝึกเอาทุกอย่างมันเป็นเครื่องมือฝึกจิต ไม่จิตตัวเองอ่อนแอ ตั้งใจเอากายเราเอาจิตเราบูชาพระพุทธเจ้าเลยตั้งหลักเลย ตั้งหลักบูชาพระเจ้าให้มันตื่นนะจิตของพระเจ้านี่ตื่นตลอดนานรู้ตื่นเบิกบานด้วยพอเราเป็นสาวกเอาให้ตื่นก่อนเลยตื่นตัวรู้สึกตัวทีนี้ นี่แหละบูชาได้มากได้น้อยไปเลยให้รู้ให้ตื่นทำยังไงก็ได้ให้มันตื่นรู้ตัวตื่นตัวอยู่ข้างในเนี่ยนี่แหละบูชาอย่างแท้จริงเลยนี่พระเจ้าเรียกว่าปฏิบัติบูชา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบูชาเราตถาคตมีสองอย่างหนึ่งการบูชาเราด้วยดอกไม้ธูปเทียนข้าวของเงินทองเครื่องใช้ไม้สอยเรียกอามิสบูชา อันที่สองคือการปฏิบัติบูชาหมายถึงเอาจิตของเราเอากายของเรามาบูชา ด้วยการทำจิตให้มันตื่นให้มันรู้ตัวอยู่ภายในเนี่ย ปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาเราตถาคตอย่างแท้จริง เหนือการบูชาทั้งปวง นี่แหละเหนือการบูชาทั้งปวงการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเป็นมงคลสูงสุดนี่บูชาพระเจ้าพระเจ้าประเสริฐที่สุดเลย ปฏิบัติบูชาด้วยมันจึงสูงที่สุดประเสริฐที่สุดที่เราก็ต้องเอาพยายามสิปฏิบัติชีวิตเรามันก็เหลืออีกไม่นานแล้วนี่นะมันก็จะตายกันถ้ารู้ตัวว่าจะตายอ่ะก็ขวนขวายก็ดีกว่าปฏิบัติปรับชีวิตเราใหม่เลย อยู่เพื่อปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างนี้มีคุณค่าทันทีเลยนะเอาแค่ว่ามีชีวิตอยู่ไปได้แล้วขอให้ได้เดินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าเหมือนกับเราเป็นคนหลงทางมืดมัวละหกละเหินอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยมาชาตินี้เหมือนกับพบรอยเท้าพระพุทธเจ้าอุ้ยท่านเดินไปทางนี้ท่านเดินไปทางนี้ท่านเดินไปทางนี้แล้วจะเอาไหมอ่ะจะเอาหรือเปล่า หรือแค่ได้เห็นว่าท่านเดินไปทางนี้กูจะเดินไปทางอื่น ก็แล้วแต่มึงเนี่ย มึงอยากเดินก็เดิน นี่ให้มันรู้ทางเดิน ว่ามหาบุรุษผู้ประเสริฐสุดสร้างบารมีมาจนบริบูรณ์สมบูรณ์เพื่ออะไรกัน ก็เพื่อปฏิบัติตัวเองจนไม่มีทุกข์ในจิตใจพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเพราะเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันมีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์เกิดแล้วตายตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้แล้วจะไม่จดไม่จำไม่เข็ดไม่หลาบเลยเหรอโอ้นี่เรามันไม่เชื่อพระเจ้ากันเลยเหรอเอาให้มันถึงใจบ้างสิ ทางเดินของชีวิตตอนนี้ต้องเจริญขึ้นอย่างเดียว มีคำสอนของพระเจ้าเป็นแสงสว่าง เป็นประทีปนำทางเรา เอาอย่างนี้เลย ให้มันเด็ดขาดลงไป